สมาชิกวุฒิสภาจังหวัดอุบลราชธานี มอบทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนยากจน ตามโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค สภาสังคมสงเคราะห์ เจ็ดสิบหก จังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ท่านคณะกรรมการสมาคม
ที่หอประชุมอุบลชาติโรงเรียนอุบลปัญญานุกูล จังหวัดอุบลราชธานี นางเพ็ญพักศรีทอง สมาชิกวุฒิสภาจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมสมาคมสตรีนักธุรกิจวิชาชีพแห่งประเทศไทย ร่วมมอบทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนยากจนจำนวน ยี่สิบ ทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาท รวมทุนการศึกษาจำนวน สองหมื่น บาท และเลี้ยงอาหารกลางวันตามโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาคสภาสังคมสงเคราะห์ เจ็ดสิบหก จังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทั้งนี้สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รับพระราชสาวนี ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ดำเนินงานโครงการน้ำพระทัยพระราชทานมาเป็นปีที่ ยี่สิบสอง สภาสังคมสงเคราะห์จึงถือโอกาสนี้ร่วมกับจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดอุบลราชธานี จัดกิจกรรมโครงการน้ำพระทัยพระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันแก่ผู้ตกงาน ผู้สูงอายุ คนพิการ และผู้ประสบปัญหาความทุกข์ยากเดือดร้อน และกิจกรรมอื่นๆตามความเหมาะสม เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยการสนับสนุนจากโครงการสลากการกุศล การจัดงานในครั้งนี้คณะกรรมการสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดอุบลราชธานี ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากนายกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทย หัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดอุบลราชธานีทางภาครัฐและเอกชนตลอดจนผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน
ค่ะการจัดกิจกรรมวันนี้นะคะก็ได้รับมอบหมายจากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยนะคะมาจัดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาที่ท่านมีพระชนมายุครบ แปดสิบแปด ปีค่ะแล้วก็ได้เลือกจัดที่โรงเรียนอุบลปัญญานุกูลซึ่งเป็นโรงเรียนเด็กที่สติปัญญานะคะบกพร่องทางสติปัญญาในกิจกรรมวันนี้ค่ะก็มีเทิดพระเกียรติแล้วก็อ่านอาศิรวาทเทิดพระเกียรติพระ, พระองค์ท่านนะคะแล้วก็มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนด้วยนะคะแล้วก็เลี้ยงอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนนะ ที่โรงเรียนอุบลปัญญานิกูลด้วยค่ะแล้วก็ วันที่เก้ากันยายนนะคะสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดอุบลก็จะไปทำกิจกรรม โรงเรียนผู้สูงอายุบ้านเอือดใหญ่อำเภอศรีเมืองใหม่นะคะ อันนี้เราจะเข้าไป สนับสนุนแล้วก็ไปส่งเสริมให้กับผู้สูงอายุได้มีกิจกรรมที่ดีแล้วก็เลี้ยงอาหารกลางวันสำหรับผู้สูงอายุด้วย แล้วช่วงบ่ายก็จะไปมอบเงินช่วยเหลือแม่ผู้ยากไร้ที่ไม่มีใครเลี้ยงดูนะคะที่บ้านเอือดใหญ่นะคะ และมอบเงินทุนพระราชทานของพระองค์โสมให้กับแม่ผู้ยากไร้นั้นด้วยค่ะ คณะเราก็จะเดินทางกันไปวันที่เก้าตอนเช้านะคะแต่ก็ขอนำเรียนให้เพื่อว่ามีทาง ประชาชนหรือท่านอยากทำบุญร่วมกันด้วยก็ยินดีนะคะไปร่วมกิจกรรมด้วยกันค่ะ